รู้จักกับเพื่อนพี่อาร์ต คนหนึ่งเขาเป็นโปร สอนตีกอล์ฟนะคะ แล้ววันนั้นเราก็ไปที่สนามกอล์ฟ ออลสตาร์พี่อาร์ตเขาก็มาเพื่อให้เพื่อนเขาเนี่ยช่วยจับวงให้ก็เลยได้มีโอกาสเจอกัน
พูดตรงๆว่า ประทับใจที่เห็นครั้งแรกนะครับ อูเป็นคนน่ารักมาก แล้วก็ที่สำคัญเขาเป็นคนมีน้ำใจ และที่สำคัญคือเมื่อความที่เขามีน้ำใจเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกว่า เขาเป็นคนที่มีความดีทางด้านในออกมาให้เราเห็น
ก็ พี่อาร์ตเขา เป็นคนที่หนักแน่นมั่นคงคนหนึ่งนะคะ การที่อุง จากเขาไปตั้ง4 ปีไปอยู่ที่อังกฤษเนี่ยคือมันไม่ต้องพิสูจน์อะไรแล้วอะค่ะ กลับมาเนี่ยคือเขาเหมือนเดิมทุกอย่าง มันก็เลยทำให้เรารู้สึกประทับใจตรงนี้
ในช่วงที่เขาไปอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะครับ เป็นช่วงที่เราทรมานมากในเรื่องของการติดต่อสื่อสารกันและกัน เมื่อเขาตื่นผมจะนอน เมื่อเขานอนผมจะตื่น
พี่อาร์ตเขาก็พยายามที่จะมาหาทุกปีนะคะ หรือบางทีอุ้งก็จะกลับมาเมืองไทยบ้าง คือตอนนั้นที่อยู่ไกลกันเนี่ยก็ทรมานเหมือนกัน คือพี่อาร์ตก็ต้องทำงาน อุ้งก็ต้องเรียน แต่ว่าเราก็จะโทรหากันบ่อยมากเลย เพราะว่าด้วยความที่เราอยู่ไกลกัน เรารู้สึกว่าทำไงก็ได้อยากให้รู้สึกว่ามันอยู่ใกล้กัน คือพูดได้ว่าเขาอยู่บนเส้นทางไม่ว่าจะทุกข์จะสุขเนี่ยเขาอยู่กับเราตลอด แม้กระทั่งเวลาที่อุ้งอยู่อังกฤษเนี่ยเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยก็จะคุยกับเขาตลอด
มีส่วนหนึ่งที่ทำให้ผมรู้สึกดี ทุกครั้งที่เขา มีปัญหาก็คือ เนื่องจากเราเป็นคนที่มีความเชื่อเดียวกัน ทำให้เราแก้ปัญหาอะไรต่างๆ ไปในทางเดียวกัน
มันทำให้เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้เป็นแค่ คนรักนะ เขาเป็นได้ทั้งพี่ชายทั้งพ่อเป็นทุกอย่าง
ส่วนหนึ่งที่ผมประทับใจก็คือความอดทนซึ่งกันและกันที่ทำให้ผมกับเขา มีวันนี้คงไม่มีอะไรอีกแล้วที่ทำให้เราต้องแยกจากกัน เขากับผมเนี่ยถือว่าเป็นการเทส 4 ปีที่ค่อนข้างที่อยู่ด้วยกันยาวๆ หรือว่าห่างกันยาวๆ ผมมองว่ามันเป็นจุดที่ทำให้เรารู้จักกันมากขึ้น
พอมาถึงวันนี้เนี่ย มันก็เลยรู้สึกว่า มั่นใจในตัวเขา อยากให้เขาเป็นผู้ชายที่จะดูแลเราไปตลอดชีวิต ค่ะ
ขอบคุณนะครับสำหรับองค์ที่รักอาร์ตแล้วก็ทำให้ อาร์ตรู้สึกดีทุกครั้งที่ได้มีโอกาสคุยโทรศัพท์กับเขา รู้สึกว่าเราคงไม่มีอะไรอีกแล้วมั้งครับ ที่จะทำให้เราต้องทะเลาะและแยกออกจากกัน
ก็ต้องขอบคุณพี่อาร์นะคะ ที่ทำให้อุง เป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดคนหนึ่งวันนี้ แล้วก็หวังว่าจะตลอดไปค่ะ
อยู่ตรงนี้ฉันคิดถึงเธอ อยู่ตรงนั้นไม่รู้ว่าเป็นยังไง
อยู่ตรงนี้ฉันเหงาเหลือเกิน ได้แต่คิดถึงวันที่มีเธอใกล้
ในวันนี้ที่เธอนั้นไม่อยู่
อยากให้รู้ว่าคิดถึงเธอเท่าไหร่
ในวันนี้ที่เราสองคนต้องไกล
ในใจฉันมีแต่เธอ
แค่เพียงได้รู้ว่าคิดถึงกัน แค่เพียงเท่านั้นที่ฉันต้องการแค่เพียงได้รู้ว่าคืนและวันที่ฉันนั้นต้องพ้นผ่านยังมีหนึ่งคนที่รอฉันอยู่
อากาศหนาวฉันคิดถึงเธอ
อากาศร้อนๆฉันคิดถึงเธอเช่นกัน
ตื่นเช้าฉันคิดถึงเธอ
ก่อนนอนฉันคิดถึงเธอทุกวัน ในวันนี้ที่เธอนั้นไม่อยู่ อยากให้รู้ว่าคิดถึงเธอเท่าไหร่ ในวันนี้ที่เราสองคนต้องไกล ในใจฉันมีแต่เธอ แค่เพียงได้รู้ว่าคิดถึงกัน แค่เพียงเท่านั้นที่ฉันต้องการแค่เพียงได้รู้ว่าคืนและวันที่ฉันนั้นต้องพ้นผ่านยังมีหนึ่งคนที่รอฉันอยู่ ทำให้ฉันรู้และเข้าใจ ในวันนี้ที่สองเราต้อง ห่างกันไกล แต่มันไม่ใช่ตลอดไป แค่เพียงได้รู้ว่าคิดถึงกัน แค่เพียงเท่านั้นที่ฉันต้องการ แค่เพียงได้รู้ ว่าคืนและวันที่ฉันนั้นต้องพ้นผ่านยังมีหนึ่งคนที่แค่เพียงได้รู้ว่าคิดถึงกัน แค่เพียงเท่านั้น ที่ฉันต้องการ แค่เพียงได้รู้ ว่าคืนและวันที่ฉันนั้นต้องพ้นผ่าน ยังมีหนึ่งคนที่ร ฉันรู้ไม่ว่าจะนานแสนนานเท่าไร
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Presentation คราวนี้มาพบกับคู่บ่าว